และแล้วเราก็มาอยู่กันที่แมปผี Roblox อีกครั้งนะครับผม เฮ้ยกูดันแต่แปะได้ด้วย
แล้วเดินวนรอบกูนี่หมายความว่าอะไร
เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวทำไม
หืม
<laughs> ทำไมพวกมึงใส่ชุดเหมือนกัน
หืม
ลัทธิไง
หืม บากูซื้อ
ไอ้โอ้
กูซื้อสเวตเตอร์มาใหม่
โหจบแล้ว
ไอ้เหี้ยเฮ้ยแป๊ดในเสื้อเหมือนกูอะ
เสื้อกูเลยอ่ะไอ้เหี้ย
<laughs> เกมผีอาจจะทำให้เกิดอาการสั่นประสาทมี jump scare มี sound effect แล้วก็มีภาพผู้เล่นเรารู้ได้ครับเนี่ยนี่
จบอะ
เฮ้ยเฮ้ยกลัว
เฮ้ย
นี่บริษัทนี่บริษัท
ทำไมเจอรี่
กูว่าเริ่มมากับ
ก่อนความจริง
jump scare เลยปะ
จัดทำโดยจอห์น พี ซี พี เอส ให้เสียงภาษาไทยโดยแปลลบ
อืม <laughs>
เกมทำวะ
เรสมัน
เนี่ยต้นต้นแบบทำมาดีนะ
แล้วเขา
ถ้าเกิดว่าข้างในเกมมันไม่ดีมัน cutscene นะไอ้สัส
เออนั่นดิไม่ดีแล้ว
นี่ chapter แรกก็ต้องเป็นอย่างนี้
เยสโอ้โหรถแม่ง ไม่มีที่นั่ง
เชีย
เฮ้ย
เฮ้ยเกมมีขับรถ
อืมกูขับได้ไหมอืมเฮ้ยใครขับอ่ะ
กูกู มันต้องไปทางไหนต่อวะ
ไปเรื่อยๆแหละตามทาง
Working as a detective is not easy.
Working ทำงานเป็นนักสืบมาไม่ ง่ายเลยนะ
Let's see what we've got.
ดูซิวันนี้ต้องเจออะไร
Dear
โอ้โห
ถึงคนนักสืบโพ
Detective, we received a report from David John, head of the family.
เมื่อวานเรา ได้รับคำขอร้องมาจากเดวิดจอห์นสันพ่อของครอบครัวเดวิดบอกว่าลูกสาวกับ
David informed us that and wife were both found missing when they got home from work.
เมียของเขา หายไปตอนเขากลับบ้านมาจากที่ทำงาน
Were, however,
มีคราบเลือดอยู่ในห้องนั่งเล่นอยู่บนพื้น
bloodstains on the living room floor and along the hallway on the second floor.
แล้วก็ทำโถง ทางเดินจนถึงชั้นสอง เคสนี้
Officially listed as mysterious disappearance or murder.
ถูก list ให้เป็นเคสคนหาย อย่างปริศนาหรือการฆาตกรรมไ
History
Please
ด้โปรดไปตรวจสอบด้วยจากศูนย์
from Detective.
Form
นักสืบ <gasps> แล้วกูขับมาไหนเนี่ย
เฮ้ยอูหิน
มึงก็เชื่อนะ
Will be difficult.
อ๋อนี่ไง
ว่าไอ้เหี้ยอูขับอ่ะ
อ๋อไม่ใช่
I hope everything will go smoothly.
ไม่กูขับอยู่เนี่ย อ๋อเป็นเกมนักเราเป็นนักสืบ น่าสนใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทิป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กุญแจสามารถเปิดได้แล้วก็
กรุณา กำลังเล่น Roblox ครับกำลัง แคสเกมครับ
บอกว่ามันบอกว่าอย่าปิดเสียงเฮ้ยไม่ทันแล้ว
เล่นด้วยดิ
อืม
อย่าปิดเสียงคุณอาจจะพลาดอะไรที่สำคัญไปแล้วเกมนี้ต้องฟังเสียง
รอก่อนดังรอจบนี่ก่อน
ก็กลับกัน้
ได
แบบหน้าได้อยู่
แบบนี้มันเล่นได้สามคนไม่ใช่หรอ
ให้เงียบๆก่อนนะ
เออมันเล่นได้สามคนไม่ใช่เหรอ
เอาแล้วเอาจะไปทางอื่นก็ได้
เฮ้ยดังงอนเฉยเลย ไอ้ดา
กูไม่ได้งอน
มันให้หากุญแจ ถ้าเป็นมึงมึงจะเก็บกุญแจไว้ไหนปอน
อ่าใต้บ้านใต้พื้นใต้ผม
ปกติมันจะมีผมหน้าบ้านปะนี่ไง
ไอ้ที่นี่ดูหนังฝรั่งเยอะไปนะ
<laughs>
ไอ้แบบไต้ผมเนี่ย
inventory เปิดไงไอ้อะ
โอ้โห มึงดูกูรู้ละมันเก็บไว้ที่ไหน
ไหน
ไหน
ดูดิ
ต้นไม้เหรอ
อ๋อกูเห็นแขวนตรงนั้นเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยเก็บกุญแจไว้เหมือนที่ยายกูเก็บเลยอ่ะ
ห้อยเลย นี่พี่จัดให้
ตัวพวกเราครึ่งประตูเองเหรอ
อ้าว
เอ้า
ไอยเดี๋ยวเดี๋ยว อืม
มีไฟฉายด้วยวะ
เฮ้ยทำไมไม่ได้อะ
ไขไขหน้าบ้านหรือเปล่า
เหรอ
ไม่น่ามันก็ต้องไขตรงนั้นเปล่าวะ
ตัว
ไขรถเหรอ
ตัวทีคืออะไรโอ้
ตัวทีคือ free cursor
อ๋อ
กล้องอันนี้เหรอ
แบบปลดล็อก เมาส์เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ขายรถเหรอ
อ๋อมันต้องเอากุญแจถือแล้วหันไปเข้ารูมันถึงจะเปิดได้อันนี้
โอ้โห
มันต้องสมจริงอ่ะมือมึงต้องถึงอ่ะ สวัสดีครับ
ฮัลโหล ประตูนี้เปิดได้ปะ
สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ
เฮ้ยดูดิ
นี่บอกว่าเปิดได้
แปะดูดิ
ผ้าม่าน
เออ ผ้าม่านแบบเอ่อแข็งกระด้างอะ
ห้องน้ำห้องน้ำมีอะไร
เฮ้ย
มันต้องเป็นรหัส
ห้องนั่งเล่นห้องล้างแล้วก็ห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่น
มันคืออะไรวะคำใบ้
น่าจะใบรหัสสี่ตัวนั่นเลยอันนี้คือห้องนั่งเล่นปะ
เอ่อ
อืม
อ่า เฮ้ยนี่ไง
ห้องเล่นมีอะไรบ้าง
เฮ้ย
นี่นี่
บ้าน roblox
ภาพ ไอ้เหี้ย
เนี่ยไอตัวคนพ่อที่มันรายงานว่าครอบครัวหาย
ครอบครัวเราบอก
คุณเดวิดอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวข้างนี้มีเลือดโอ้โหชัดเจนแต่กูดันไม่ได้อะไร
กูได้นี่ มันเป็นเหมือนกับกับรูปอ่ะ
<laughs> อะไร ไม้
มันเป็นรูปมันเป็นเศษชิ้นส่วนรูปเนี่ยเนี่ยเศษนี้เลยเศษชิ้นส่วนของอันนี้เลย
ไหน
ก็มาแปะดิ
เอาไปแปลดิ
แต่มันมันมันเต็มอยู่แล้วเนี่ยเนี่ย
เต็ม
มันไม่ใช่รูปอันนี้ป่ะ
ฮะ ดูคนอื่นเปล่า
เอออยู่อีกที่วะ
ต้องเรียงไหม
ไหน
เนี่ย ไม่รู้
เฮ้ยอาจจะต้องเรียงว่ะ puzzle
ไอ้เหี้ย
ไกลไกลสี่สี่ป่ะ
ออกมาก่อนดิ ไปะเราไป
ไปเปิดประตูสองอันทีเออ
เราไปด้านบนดีกว่าปะ
ไม่มีอะไรบ้างอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ยังไม่ได้สำรวจ
ไม่มีอะไรเลย
อุ้ย enter สี่
ไม่ไงโค้ดสี่
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเสียงแมงมุมเหรอ <laughs> ใช่ไหม
เออเออเสียงไมค์ครับไอ้เหี้ย
ได้กุญแจมาแล้วได้กุญแจมาแล้ว
ไอ้เออใช่
กุญแจห้องเก็บของ
เฮ้ยนี่ไงห้องนี้แน่เลย
ใช่ไหม
นี่
เออใช่ ป่ะ ใช่แบบ
ห้องบันได เฮ้ย What อะไรวะ ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยเมื่อกี้ อะไรวะ
จะหนีแล้วจะไปทัน
นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้เปล่านี่นี่อ๋อไม่ใช่ <laughs> มึงอย่าเงียบดิ
ก็กูกำลังคิดอยู่เฮ้ยมีทางขึ้นไปข้างบน
โอเค
ประภาคาร ปะหนึ่ง
วันนี้ไงเจอแล้ว
เฮ้ยมีกำลังอะไร
รูปภาพ หนึ่ง
อ๋อต่อไปแล้วใช่ไหม
หนึ่งอันเองมีแค่นี้
ไอ้แป๊มมันดันกูปิวเลยอะ ไป
ไปปะ
ไปต่อ เฮ้ย ได้ยินเสียงว่าแมว
อ๋อไปลงไปปอนลงไป
ไม่หล่น
เฮ้ยมันไม่มีว่ะด้านบนอ่ะเราลงไปด้านล่างดีกว่า
ไปไปต่อไปต่อชั้นอันนี้ชั้นสอง เฮ้ยได้ยินเสียงแมวปะ
ห้องน้ำเหรอ
ห้องน้ำมีอะไรเฮ้ยมีมีเปิดนี่ได้ปะ
เฮ้ยมีมีเปิดนี่เอาไม่ได้
ต้องใช้ไข ไอ้นี่แน่เลย
เออ น็อตน็อตน็อต
เออไขควงอ่ะ
เหมือนกัน อ่า
เปียโนเฮ้ยโน้ตขาด
หาโน้ตเหรอเฮ้ยนี่ไงมันรูปภาพอีกแล้วอันนี้รูปภาพ
เก็บไว้ก่อนรูปภาพ
เอ
เฮ้ย
เฮ้ย ห้ามจ้องตา เฮ้ยห้ามจ้องตา
ที่ไหน
ทำใบ เอาแล้วไปไหนกันหมดไอสัตว์มาดิ
คือคือข้าจำตากูไม่รู้มันอยู่ไหน
เฮ้ยกุญแจ
ไปไหน
คาริส bedroom key กุญแจห้องนอน
ห้องนอน
ห้องนี้ปะ
ห้องนี้ปะ
นี่เหรอ
อันนี้เหมือนประตูใน Left four Dead เลย
แต่ดูเหมือนมันไม่มีให้รู้ให้ใส่เลย
อันนี้ไม่ได้
ห้องนี้เปิดได้
ฮัลโหล ห้องน้ำเปล่า
อันนี้ห้องน้ำโอเค
ห้องน้ำ เฮ้ยห้องน้ำมีอย่างนี้ด้วยเหรออ๋อมีใช่
เฮ้ยอะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยดูแชมพูดิ
<laughs>
เฮ้ยอะไรอะรูปภาพ
เฮ้ยดูภาพ
อ๋อรูปภาพใช่ไหมเออไปไป
เฮ้ยห้องเนี้ย
ห้องนอนคาริส
นี่เปล่า
เออว่ะห้องนี้ปะ เออ ใช่ละห้องนี้
เฮ้ยหมี
ฮัลโหล สวัสดีฉันแคริส เด็กหกขวบแล้วก็ชอบเล่นเปียโนฉันอยู่ที่บ้านนอกฉันสนุกมากๆแม่ฉันบังคับให้ฉันเขียนไดอารี่เพื่อเพื่อพัฒนาภาษาอังกฤษของฉันแต่เออฉันไม่อยากทำเลยอ่ะยังไงก็ตามบ๊ายบาย อ่ะต่อไป แม่ฉันเป็นแม่บ้านและพ่อก็ทำงานตลอดฉันไม่รู้ว่างานที่พ่อทำคืออะไรแต่คิดว่าพ่อน่าจะทำงานเป็นคนทำความสะอาดเขามีกลิ่นสารเคมีอยู่บนเสื้อ แล้วก็หมายเหตุที่ฉันเขียนวันนี้ก็เพราะว่าฉันชนะการประกวดเปียโนที่โรงเรียน พ่อแม่ของฉันภูมิใจในตัวฉันมากเขาเลยซื้อของเขาเลยซื้อรถไฟของเล่นให้ไอ้ข้างบนอ่ะ
เออ
อ่ะต่อ วันนี้คือวันเกิดสิบขวบแม่ฉันทำเค้กให้ฉันมี ตุ๊กตาบาร์บี้สองอันฉันได้ตุ๊กตาบาร์บี้สองอันจากพ่อพ่อพ่อเป็นคนใจดียิ้มให้แล้วก็ชอบเอาของเล่นให้ให้ฉันเล่น แล้วเขาก็เอาโทรศัพท์ให้ฉันด้วยไอ้อันเมื่อกี้ ต่อไป เมื่อคืนฉันฝันร้าย ฉันฝันว่าพ่อแม่ของฉันตาย แต่ฉันฉันฝันว่าฉันกลับมาจากโรงเรียนแล้วพ่อแม่ฉันตายแต่ฉันก็ตื่นอ้าวหมดละสองแปดสองยี่สิบเก้าหมายความว่าไง ไม่เข้าใจ
อืม
เออ
เฮ้ย
หมายความว่าเราต้องออกไปเฮ้ยหมี
มันมี
ไม่ไงฮะ
<laughs>
ไม่เหรอ
ไอ้เหี้ยมันผลักหมีออกได้ด้วย
ไม่ไง นี่
ไปไปต่อ
ตา
ไม่ครบอ่ะ
ตา ยังไงปอนอ่ะเออ เฮ้ยกุญแจ
กุญแจนี่ไง
ไป
เบดรูม
ไป เฮ้ย ไฟแม่ง
เฮ้ยเหี้ย
เอา อะไรอะ
ไฟตก
ไอเชีย เฮ้อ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  แปะ ไอ้แปะเราบอกนี่นะไป ถือกุญแจเนี่ย
ก่อนไปดิ
ไปเหี้ยอะไรมาคอมกูดิ
ไปที่อะไรมึงถือกุญแจไปแบกรับความเสี่ยงแล้ว
เออมันอยู่ เฮ้ยเหี้ยโอ้ยกระแพงแตกไอ้เหี้ยตกใจหมด
อ๋อไฟตกแบบ <laughs> ตกอย่างงี้เหรอ
เฮ้ยตายเหี้ยอะไรนะ
เฮ้ยห้ามจ้องห้ามจ้อง
เฮ้ยห้ามจ้องตาห้ามจ้องตาถ้าไม่จ้องตาเราไม่เป็นไร
โอเคโอเค
ไปไปเปิดไปเปิดไปเปิดเปิดเข้าไปเออเข้าไปข้างในเข้าไปเข้าไปมึงอยู่ข้างนอกเหรอ
โอ้ตีนอนใหญ่อย่างเลยเฮ้ยนี่ไง
นี่ไงนี่ไงนะ
เฮ้ยรหัสเก้าตัวอ๋อจากไอ้โน้ตนั่นแน่เลยดนตรีอ่ะ
อ้าว เออ เราเราใส่ไปก่อนได้ไหม
เอ้ยน่าจะอยู่น่าจะอยู่ในนั้นไม่ได้ไม่ได้ใส่รวมไม่ได้นะ
เออเพื่อนลืม
ไปไปขายก่อนไหมไปขายก่อนไหม
เออไปไข่ก่อนก็ได้ปะ
อ่า ไข่ไหนได้กุญแจเหรอ
ห้องน้ำห้องน้ำเออได้
ห้องน้ำ
อ๋อ
ประแจมา
ได้ไขควง ไม่
เอ้ย เอาเอา
ทำไมส้วมมันเล็กอย่างนี้วะ
อ้าวตัน ปั๊บโอ้มึงหาเจอมันต้องไปละ
เอ้า อ๋อแต่กูไม่ฉีดตากล่องแย่แย่แย่
<laughs> เหี้ย ไปพร้อมกันวะแบบเข้าไปพร้อมกันเลย
ไปหนึ่งสองสาม
มีแต่คนเหลี่ยมๆแต่กูไม่เชื่อหรอก
เดี๋ยวกูลงมาแล้วเนี่ย
มีไง โน้ตที่เหลือ
นี่ไงครบแล้วใช่ไหมเฮ้ยแต่ข้างในมันไปได้ต่อเราต้องควรสำรวจอะไรอีกไหม
เออ
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ย
สำรวจที่อะไรเนี่ย
เชี่ย
เปิดเลยไม่เอาละไปอยู่ไม่ไปแล้วไอ้หมูเปิดไม่ได้
ไอ้ ไอ้เหี้ย ไม่ไปละไม่ไปละ
อะไรอ่ะอ่ะบอกตัวเลข
เอาลูกลูกตาหายไปละไฟไฟติดละ
บอกตัวเลขมา
เออเออปอนกดไป
สี่
สี่
เก้า
เก้า
สาม
สาม
เก้า
อืม
เก้า เฮ้ย
เอ้ย
เออ
มันมันครบใช่ไหม
สี่เก้าสามแปดเก้า
มันต้องมีเก้า
โอเค
เก้า
ตัว
ลบได้ไหมหนึ่งตัว
ก็เคลียร์มันลบไม่ได้มันต้องเคลียร์เริ่มใหม่เริ่มใหม่
สี่
สี่เก้า ศูนย์
โอเค
เข้าไปนะ
enter ไป
อืม
enter ไป
ตื่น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 
อะไรเปิด printing document
นี่ไง
นะ
ภาษีสมกรมาถึงแล้ว
เปิด Windows ยังไม่เสร็จเลย
ฮะ
อ๋อ A L E D J S ข้างล่างเลี้ยงไง
นี่ไงไปเร็วๆ
ฮัลโหล
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นทุกคนใจเย็นทุกคนอยู่ในความ
เฮ้ย
หาลูกตาหาลูกตาด่วน
สงบ นี่ไงลูกตาอยู่นู่น
เฮ้ย เฮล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 
เร็วๆเก็บเก็บเก็บ มีอะไรบ้างนะ A
A L E D ทำไมวางไม่ได้วะโอเค อะไรเปิดปะอุ้ย ตามันมาอีกฝั่ง
ใช่เราเข้าไปดูใกล้ๆได้ไหมแบบไม่ต้องมองมัน
เฮ้ยเอาของหล่นอะไรอ่ะกูได้แบตเตอรี่
แล้วไงต่อ
ไปใส่ในฟิลห้องนู้นหรือเปล่า
เอา เอาไปทำอะไรอ่ะไม่รู้ต้องใส่ไหนอ่ะ
ห้องนู้น
ด้านบนเปล่า
เฮ้ยอย่านะลูกตา
โฮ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 
เสียงอะไร
อะไรพี่จ๊อบอะไรพี่จ๊อบ
เสียงอะไรอุ้ยกูว่าไม่ใช่ละกูว่าไม่ใช่ละ
เฮ้ย เฮ้ย
กูว่าไม่ใช่ละ
อย่า
กูว่าไม่ใช่ละ
ชอบบังประตูนะพวกมึงอ่ะไอ้สัสถ้ามึงจะเข้าห้องก็เข้าไปสุดตัวดิ
ไอ้บอลอะกูวิ่งเข้าคนแรกเลยกูคนสุดท้ายอะ
กู กูเข้าแล้วหรือเปล่ามัน
เข้าแล้วเฮียอะไรกูเข้า
ออกไงเนี่ย แบตใส่ไหนวะ นี่เหรอ่ะ
วิทยุเหรอ
ไม่รู้
มันก็มีสัญญาณอยู่ไม่ใช่เหรอ
มันเป็นแบบ
ไม่น่าใช่วิทยุ
ด้านบนเหรอ
ห้องข้างบน
เออลองไปข้างบนดิ อ๋อรู้แล้ว
อะไร
ไวอาก้า ไปตามมา
หึ
นี่ รถไฟไปโคราช
วาก้า นี่คือวาก้า
ยูเลกาไวก้าเฮียอะไรยูเลกา
อ๋อ
โอ้ยอากาเรียบร้อยข้างหลังมันแข็งหมด
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่า
มันเอาอะไรออกมาด้วย
อะไรออกมาเหรอ
กุญแจ
อ้าว
เฮ้ยอันนี้กุญแจด้านบนหรือเปล่าอุ้ยเหี้ย
กุญแจ top top floor
ฟอกุญแจเฮ้ยเฮ้ยกูตกใจหมดแม่ง
โอ้ยตก เฮ้ยเร็วเร็วเร็วไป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 
ไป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 
ไม่เก็บอะไรอะ
ไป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 
ไปก่อนไปที่สุดก่อน
ที่มันแคบที่มันแคบ
ได้แล้วได้แล้ว
เอา
อะไรอะครีม
ที่ตัดเหล็ก
ตัดอะไรวะอ๋อที่ไฟหรือเปล่าด้านล่างอ่ะ
เอ้าตัดตรงไหนวะ เหรอ
เออตัดตัดใส่ประแจนั่นไง
เออไปเอามาดูมัน คือเฮ้ย
เฮ้ยห้องลับ
อ๋อห้องลับเฮ้ยห้องลับไอสัตว์กูเห็นตั้งแต่แรกแล้ว
เออกูก็ว่ามันต้องเป็นห้องลับแน่นอนเลย
ไม่เป็นไรปะปะ ปะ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 ไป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 
โถ่เอ้ย
ห้องลับตรงห้องนั่งเล่นอ่ะ
ถ้ากูคอมถ้ากูมาครั้งถ้ากูมาแบบคนเดียวนะไม่ใช่มาคนเดียวดิถ้ากูมาแบบ
มาคนเดียวเอาเลย
มาคนเดียว
<laughs> คือเป็นกูก็อยากจะเปิดตัวนี้แต่แรกอะเพราะมันแปลกๆไง
ลายเลือด ใส่รหัสสามตัว What the fuck
เออรหัสอีกแล้วเหรอ
หาจากไหนอ่ะไม่มีคำใบ้อ่ะ
เดี๋ยวนี่ไง
อ๋อโทรศัพท์ไปไปไปกริ๊งกริ๊งขึ้นไปรับขึ้นไปรับเฮ้ยเดี๋ยวกูฟังให้แล้วกัน
ไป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  โอเค
กูจะโดนจำสแกร์วะถ้ากู
ไม่โดน
<laughs> กูฟังอ่ะ ฮัลโหล
เฮ้ยนี่ไงแปดสองสี่
แปดสองสี่
อ้าว
ไปไปเร็ว x two four enter ตื่นตื่นนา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 น
เฮ้ย แปะลงมา
อยู่หลังมึง
อ๋อ โอ้แม่ง ไหลเลือด
ไม่เปิดเลยแล้วกัน ไม่ใช่ผีแล้วฆาตกร
รีบ เฮ้ย โอ้โห
โห
โหดังสั่นอะ
อย่ารีบอย่างนี้ เข้าไปเลยเข้าไปเลย
อ้าว
โคตรดัง
กูจะหล่นวะเนี่ย
ไหน ไม่โดน
ไอ้แปะหน้าบึ้งเลยอะดูดิอืม
อารมณ์ไม่ดีแล้วเริ่มเครียดละ
เราลายปาน
sanity ลดเหลือสองละตอนนี้
ทำไมมันสูงจังวะ
นั่นดิ
ลึกมากอ่ะลึกมากอ่ะ
คือแบบ ร้อยเมตรได้มั้งเนี่ยลงมา
เป็นโลแล้วมั้ง
เฮ้ย
เสียงแม่งไม่สัมพันธ์กันเลยเฮีย
ฮัลโหล
มึงไม่ลดเสียงในโปรแกรมตัดต่อไอ้นี่วะทำเกมอ่ะ
ฮัลโหลโอ้โหเฮีย ลงได้ขึ้นได้เนาะ
เฮ้ย
เฮ้ยใครอะ
อะไรไม่เห็นอะไรเลยไอ้แป๊ะบัง
นั่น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 
เฮ้ย คนที่หายตัวไปไง
เฮ้ยเจอแล้ว เป็นไงบ้าง
โอ้ตายห่าแล้ว
ไอ้เหี้ย
แต่
นี่แม่หรือลูกอ่ะ
แม่
อันนี้แม่วะน่าจะตัวแม่
โอ้ลูกไอ้เหี้ยจบแล้ว ทำ
ไอ้เชี่ยทั้งคู่เลยเหรอ
เฮ้ยแล้วใครอะใครคนทำอะ
เฮ้ยงั้นก็แสดงว่าตัวพ่อดิไอ้พ่อที่มันแจ้งคดีอ่ะ
จบละ
มันเป็นคนฆ่าเอง
เรื่องนี้มีเงื่อนงำ
ฮัลโหล โอ้ไปเลย
ไปแต่กล้อง
แล้วมีผีได้ไงเกมนี้ตัวพ่อมันเป็นฆาตกรอ่ะไม่ใช่เหรอ
กูว่าไม่ใช่อาจจะเป็นผีเลยแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวข้างหน้าไฟรั่วนะ
อะไรวะ
แงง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 เลยเลย
งั้นไปทางนี้ก่อน
เออทางนี้ก่อน
ประตูล็อกแน่เลยนั่นไหนวะละ
เออวะ งั้นมันต้องถ้าไม่ใช่ผีฆ่าก็คือพ่อมันอ่ะ คนที่แจ้ง
โอ้
ไอเชี่ยอะไรเนี่ย
อา
พัดลมความเร็วสูงเหรออะไรเนี่ย
แล้วกูจะไปไงอ่ะ มานี่ไง เอา เอา
เอ้า
เอาเอาได้อยู่ได้อยู่
อ๋อ อ้า
อะไรวะโอ้
เอ้ย
คือเราต้องไปให้ได้เหรอ
ใช่เออ ไอเชี่ย
เราเปิดได้ละ
อย่าบังแปโลบอก
ได้ละ
เออ
ในครีม
เออ
อะไรอ่ะ ไปตัดวงจรไฟฟ้าตรงนั้นอ่ะ
เออ เออ
ครีม ครีมขี้อะไรอ่ะ
เออ
นี่มาห้องเนี่ยมีห้องในปอน
กำลังไปเออ
ไม่ใช่มึงเอาไปตัดไอ้วงจรไฟอ่ะ
ตัดตรงตรงนั้นไฟฟ้าที่มันรับวงจรอ่ะ
ได้ปะ
ไม่ได้ไม่มีอะไรเอานี่ไงได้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 
ถ้าไม่เอ้าไอ้เชียนี่พูดไปเลย
อ่า
เชียนี่หลอกกู พัดลมอะไรมันแรงขนาดนั้นนะ
ฮัลโหล
พัดลมฮาตาลีพะยะค่ะ
พันคนได้
<laughs> เฮ้ย
ที่มันเปิดแล้วปิวอ่ะ
อันนี้ <laughs> ก็เบอร์หนึ่งมันไม่เท่าไหร่อะเบอร์สามฟิวไปดาวอังคารเลย
เออ
เรื่องโฆษณาโคตรเก่า อุ้ยไอ้
อะไรอ่ะ
เขาห้ามมอง
ผีเหรอ อะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
จะใช่เมื่อกี้เป็นลูกตาวิ่งมา
โอ้เข้าวงกต
ทางนี้อู อ่ะมันไปได้ป่ะตรงเนี้ย
ไอ้ปอนอย่าชนกูไอ้เหี้ยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆก่อน
ตรงนี้ตังตรงนี้ตันทางพวกมึงถูกแล้ว
กูว่าแล้ว
โคตรเหี้ยเลยอย่านะ
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไร โอ้
<laughs>
เกือบละไอ้เกือบละ
อ่า
อ้า อ๋อไม่มีอะไร
เสร็จแล้วปะ
กุญแจอะไรอ่ะที่ได้
ได้กุญแจ
อ่า
เดี๋ยวเข้าฝั่งนู้นมั้ง อ๋อตอนนี้พยากค่ะไปเดี๋ยว
แล้วทำไมน้ำมันท่วมห้องใต้ดินวะ เฮ้ย
อุ้ยห้องทดลองโอ้
อะไร
กูว่านะมันต้องเรียนเอเลี่ยนแน่ๆ
มันไม่ใช่ผีแล้ว
ทีไวรัส
เอเลี่ยนเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงตัวที่หลุดออกมา
เออว่ะทำไมหัวใจมันอันใหญ่อย่างวะ
พ่อมันทำอะไรฮะมันแอบทดลองอะไรไว้
หัวใจอันเบิ่มเบิ่มอ๋อตัวทดลองเฮ้ยไอ้สัตว์ตกใจหมดเลย
โอ้ โอ้ ประตูล็อก
แล้วเราก็จะบอกว่า
เปิดดิอ๋อ
อ้าว
พ่อพ่อมัน
กูว่ามาละเดี๋ยวมึงดูหลังลูกกรงนี่เลยกูว่าต้องมีใครเดินมาแน่เลยวะ
ไม่มี ช่วยด้วยเฮ้ยเอา
อ้าว
อันนี้ความสามารถของ roblox
ถ้ามึงใช้ระบบร่างเล็กอาจจะรอดไปได้นะ
เออเออ
อุ้ยน่ากลัวสัตว์
โอ้ นี่ไง
กูว่าแล้ว
มันอยู่เบื้องหลัง ไอเดวิด
Do you really think I'm innocent?
ไอ้เสียง
ไม่ปล่อยฉันออกไป
ตายแน่เดวิดตายแน่
To be continue ก็จบไปนะครับ
<laughs>